นาโคตรอาสา คุณกนกวรรณรอดโฉม นอกจากนั้นก็มีคุณสถาพร คุณเพลินพิศเวสสานนท์ คุณเพลินจันมา คุณวีระเดชบรรพบุรุษ คุณวรยาสุขตลอดชีพ คุณแดงและคุณสโนไวท์จิตจำนง คุณสมศักดิ์ คุณรัชนีเรืองสิริกุล ที่เป็นเจ้าภาพหลักงานกฐินของเรา ถ้าตกหล่นชื่อใครเนี่ย จริงๆเจ้าภาพของเราเนี่ย ที่ท่านเมตตานี่ก็มีหลายท่าน แต่ว่าบางท่านท่านอยู่ต่างรัฐ ก็ขอขอบคุณอย่างมากที่ขอบคุณดร.ศรีวงศ์อายาสิทธิ์ ถือว่าเป็นเสาหลักของวัดนี้ ช่วยวัดตั้งแต่วัดเริ่มสร้างนะ ตั้งแต่วัดเริ่มสร้าง ญาติโยมทุกท่านขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าขณะนี้เนี่ย 10:30แล้ว วัดของเราใช้เวลาสั้น เทศก็สั้น สวดก็สั้นนะ แล้วก็บริหารเวลา วันนี้อาตมาเทศเรื่องนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งท่านเสด็จสวรรคตไป 116 ปี วันที่ 23 ตุลาคมเป็นวันสำคัญ พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ทำให้เรามีแผ่นดินอยู่ เนี่ยคนไทยไม่ลืม พระมหากษัตริย์โดยเฉพาะศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์ ศิษย์เก่าสวนกุหลาบ